โดขาดความอบอุ่นอะนะคะ รักตัวเองให้มากเนาะพฤหัสจ้ะดวงประจำเดือนพฤศจิกาของชาววันพฤหัสนะคะ เป็นเช่นไรนะ พฤหัสจะเดือนพฤศจิกา โอ้ไพ่เทพีโชคมารอนะนะ ก็มีความสุขดีแหละ แต่ว่าเงินมันพร่องไปไหมช่วงนี้ นะคะยอดค้ายอดขายเหมือนจะ drop ๆนิดนึงเนาะ มีดวงเดินทางนะเนี่ย นะคะ จะมีดวงห่างกับแฟนด้วยป่ะเนี่ย ข้อที่หนึ่ง ระวังเรื่องเงินสักนิดนึง คนวันพฤหัสอะเนาะ เงินมันเหมือนจะ drop ๆลงหน่อย หรือใช้จ่ายตามอารมณ์ แล้วจะเสียเงินเรื่องรถเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วบางทีจะห่างเหินหรือพูดกันไม่ค่อยเพราะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นจังหวะของการเดินทางเนาะ แล้วก็ถ้ายอดขายมันนิ่งๆอืดๆอ่ะต้องขยันเพิ่มสักหน่อย นะคะ ได้ไพ่เครียด เครียดเรื่องอะไร เครียดนอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับเพราะบ้างาน นอนไม่ไม่ค่อยหลับเพราะว่ากังวลใจอยากจะพัฒนางานของตัวเองให้ดีขึ้น นอนไม่หลับเพราะว่ากังวลใจเรื่องนู้นเรื่องนี้บางทีมันสละตะหลายเรื่อง แต่บางคนนอนไม่หลับเพราะนอนผิดเวลา นะคะ มีดวงป่วยนะเนี่ย นะ งานยังมั่นคงดีอยู่ ครอบครัวก็ยังดีอยู่ คนรอบข้างยังโอเค แต่บางทีเรากังวลคิดมากไปเองนะคะ เนาะ คิดถึงเรื่องรถเรื่องการเดินทาง คิดถึงเรื่องของการขยับขยายตลาดใหม่ๆ ตำแหน่งแฟนก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ แต่แฟนอาจจะน้อยอกน้อยใจคุณ หรือคุณอาจจะน้อยอกน้อยใจแฟน ฐานดวงได้ไพ่เดวิล บางทีบริวารลูกเต้าอาจจะทำให้เราไม่ค่อยสบายใจ หรือถ้าคุณทำงานแล้วมีลูกน้องบริวารหลายคนนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องดูแลใส่ใจเขาให้มากเป็นพิเศษ บางทีถ้ามีลูกลูกติดเกม ลูกติดเพื่อน ลูกติดใคร หรือเพื่อนสร้างภาระลูกเนี่ยสร้างภาระปัญหาให้ นะคะ หรือว่าเขาอาจจะป่วยไม่สบาย หรือสองถ้าเป็นบริวาร นะคะ ลูกน้องบางทีเขาเอาเวลางานไปทำอย่างอื่นไหม เขาชัดเจนไหม เขาจัดงานงานให้เราได้ไหม หรือเขาเอาเปรียบหรือโกงเราแล้วหรือเปล่า ต้องรอบคอบ ไม่ได้บอกให้ไปปักปำเขา แต่ไพ่กำลังเตือนให้คุณวางแผนให้ดี นะคะ เนาะ หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ถ้ามันเป็นแบบนั้นอยู่ ถึงเวลาที่เราจะต้อง จัดการขั้นเด็ดขาดหรือเข้าไปดูละเอียดเพิ่มขึ้นไหม ต้องจัดการแบบไหน นะคะ ไพ่เศรษฐียังมาอยู่ เงินยังพล่อง เงินยังคล่อง บริวารหมาแมวจะป่วยนะเนี่ย ลูกเต้าป่วยหรือเราป่วยนะ ต้นสัปดาห์ ต้นเดือนดี สัปดาห์ที่หนึ่งดี ใจดีใจบุญ คุณเป็นคนคิดดีคิดบวกเนาะ เป็นคนใจบุญ บางทีเดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องอะไร คุณก็พร้อมที่จะเปย์ พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น นะคะ สัปดาห์ที่สองข่าวดี โอกาสใหม่ เป็นจังหวะดี เผลอๆก็จะเจอคนที่ถูกใจ เอ๊ะ เพื่อนรักคนเก่า นะคะ กิ๊กเก่า เพื่อนเก่าๆ เหมือนจะวนกลับเข้ามานะ นะคะ ประตูวันที่สัปดาห์ที่สามประตูเปิด อันนี้กำลังคิดจะต่อเติมบ้านทำบ้าน หรือกำลังคิดจะขยายธุรกิจทำอะไร อันนี้มันขึ้นเรื่องของการสร้างนะ ถามว่าดีไหมดีนะ มีโอกาสสำเร็จไหมมีโอกาสสำเร็จนะ ประตูสัปดาห์ที่สี่เปิด เดือนหน้าน่ะ เป็นเดือนที่ซื้อง่ายขายคล่อง แต่การลงทุนอะไรเสี่ยงๆที่ไม่ชัวร์ที่ไม่รู้ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ถ้าไม่ชัวร์ เงินทางลับ เงินจากความเสน่หา เงินที่จะต้องได้ยังได้อยู่ แต่คนค้าคนขายต้องขยันหน่อยนะ มันบอกเลยว่าช่วงช่วงบางทีมันก็ตามตัวเองด้วย บางทีเราก็ยังไม่อยากขาย บางทีเราก็ เราก็แบบเหมือนอืดๆอะเรื่องของการค้าการขายอะนะคะ เนาะ ถ้ามีปัญหาเรื่องเขาเลื่อน เลื่อนเงิน เลื่อนนัด เลื่อนเซ็นสัญญา เลื่อนอะไรสักอย่าง หรือแม้แต่เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนเนี่ย มันถึงเวลาต้องจิก ต้องตาม ต้องถาม ต้องลุยแล้วนะ จะปล่อยธรรมดาเรียบๆเอื่อยๆไม่ได้แล้ว คนค้าคนขายให้ขยันเลยนะจ๊ะ ต้นสัปดาห์ สัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สาม สี่ เป็นสัปดาห์แห่งการรับทรัพย์ แล้วบางทีเนี่ยทำดีๆเนี่ยยอดขายไปกระจายปังช่วงสัปดาห์ที่สี่ของเดือนด้วยเนาะ เดินทางได้ ส่วนใครที่กำลังจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงงานให้มันเด่นและดีและ work มากขึ้น เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ปรับปรุงวิธีการการทำงานของตัวเอง ใครจะเปลี่ยน ที่ทำงาน จะย้ายมุมทำงาน บางทีเปลี่ยนในองค์กรนอกองค์กรก็ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ต้องดูว่าข้อสัญญาเป็นยังไง เงินโอเคหรือเปล่า เพราะว่ามันมีดวงที่บางคนเนี่ยจะเหนื่อยกว่าเดิม หรืออาจจะต้องได้ทำงานที่ไกลกว่าเดิมด้วยก็ได้นะคะ แต่ถามว่าดีไหมเรื่องงานดีจ้ะ อันนี้มีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ถึงเวลาต้องลุก ต้องบอกตัวเองเลยว่ามันถึงเวลาต้องลุกมาทำแล้วอะนะคะ งานยังเยอะอยู่สำหรับหลายๆคน อ่า ตำแหน่งเงินมันขึ้นมาเหมือนกันเลยเนาะ จะบอกเทคนิคแบบนี้ ถ้าสมมติชาววันพฤหัสกำลังลงทุนทำอะไรอยู่ หรือคิดจะทำอะไร เขาบอกว่าให้คุณทำเงียบๆ กินเงียบๆ อย่าบอกใครนะ ถ้าบอกใครปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาว่า เอ้ย ที่เคยได้มันจะ drop ลงและน้อยลง นะคะ เนาะ เออ การลงทุนเสี่ยงๆเนี่ย มันบอกว่ามันก็ มัน มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่าก็ต้องระวังและรอบคอบให้ดี เพราะมันอาจจะพลาดได้ บางทีใจอ่อนง่ายๆนะ ถ้าไม่รอบคอบเนี่ย บางทีจะใจอ่อน หรือว่าพลาดเพราะว่าบริวารลูกน้องเนาะ อย่าเชื่อใจใครทั้งหมด นะคะ อ่ะ ไพ่ยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าน้อยว่ายอดขายไม่ค่อยดีงานไม่ค่อยเดินเนี่ย ขยันเลยจ้ะ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ดี ยอดขายจะดีขึ้น การค้าขายจะดีขึ้น การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นจริงๆ เนาะ ดีขึ้นอย่างไม่คาดคิด แต่ต้องช่วยดวงด้วย อย่าขี้เกียจนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ขยันหน่อย บุญเก่าทำมาดีนะแต่เวลาไพ่ซาตานขึ้นมาในฐานดวงอะว่าบริวารลูกเต้ามากๆก็ไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนทำเพื่อหวังแต่ผลประโยชน์หวังว่าจะได้เงินเยอะๆ หวังว่าจะต้องได้กำไรเยอะๆ หวังว่าอย่างนั้น หวังว่าอย่างนี้ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด ถ้าโลภมากจะพลาด ถ้าไม่โลภมากทำเรื่อยๆจะได้ ดวงบอกแบบนั้นเนาะ นะคะถ้าจะไปเจรจาพูดคุยไหวหวานล้อมอะไรเรื่องการเรื่องงานเตรียมตัวให้พร้อมจ้ะมีโอกาสเจรจาต่อรองเรื่องการเรื่องงานเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องผลประโยชน์ได้สำเร็จ หนุ่มๆสาวๆห้ามเจ้าชู้นะคะเนาะคนโสดจะมีคนแดนไกลเข้ามาคนมีคู่อยู่แล้วหลายๆคนกำลังจะทำอะไรให้แฟนชื่นอกชื่นใจหรือจะพากันไปเที่ยวพักผ่อน เออกำลังคิดจะสร้างครอบครัวสำหรับหลายๆคนอย่าจริงจังมากเกินไปรู้สึกเหมือนช่วงนี้คิ้วจะผูกโบนะคะนะคนโสดจะมีหนุ่มแดนไกลมานะแต่คนที่แบบว่าคุยกันไม่ค่อยเพราะคุณก็ต้องพูดเพราะๆหน่อยเพราะมันก็มีจังหวะดวงที่กระทบกระทั่งที่ห่างเหินนะคะเนาะเออใครที่คาราคาซังเรื่องรักมานานเนี่ยบางทีมันจะมีฟิลปะมาแล้วไปอีกมาแล้วไปอีกมาเพื่อบอกลาก็ได้เพราะฉะนั้นเลือกรักให้ถูกคนเนาะอืมนะคะอ่ะมาต่อจ้ะ สีเสริมดวงเนาะสุขภาพสุขภาพเดือนนี้ต้องระวังล่วงช่องท้องมดลูก นะคะลูกอัณฑะฉีกกระปิกกระปอยหรืออย่างเบาๆจะมีปัญหาเรื่องนิ้วชานิ้วล็อกแขนชาแขนล็อกเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวพวกพวกเนี้ยดูแลตัวเองให้ดีหน่อยนะคะใครกินข้าวไม่ตรงเวลาเนาะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอก็ต้องระวังด้วยนะคะมาต่อจ้ะอันนี้มีดวงงานบุญอีกนะถ้าเกิดไปบุญมาแล้วนี่มีดวงงานบุญอีกเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีคนชวนไปทำบุญไปทำงานไปทำเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะคะนี่ก็เป็นการเสริมดวงคุณด้วยทำโรงทานจิตใจดีช่วยเหลือคนอื่นมีความเมตตาถือว่าเป็นการเสริมดวง เนาะ อ๋อเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกัน ตืดจิ๊กซอว์สักหน่อย นะคะสีเสริมดวง เดือนนี้ใส่สีเทาๆตุ่นๆหน่อยก็ได้ เดือนนี้ถ้าไม่สบายหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพให้ไปหาหมอนะถ้าเครียดมากจริงจังมากให้ลองภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธหรือว่าไม่หวังผลประโยชน์ไม่คาดหวังอะไรจากใครอ่ะเป็นการเสริมดวงเป็นการแก้ดวงด้วยเวลาเราไม่คาดหวังเราไม่อยากได้ไม่อยากมีมากเกินไปหรือเอาตัวเองไปเทียบกับใครมันจะส่งผลดีกับเรานะคะเนาะไปตรวจสุขภาพนะถ้ามีปัญหาเรื่องมดลูกช่องท้องหรือช่วงล่างของหนุ่มของสาวเนี่ยนะคะเลขหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปดจ้ะ สัปดาห์นี้ระวังเรื่องรถเรื่องลาหน่อยนะเพราะหลายๆคนเนี่ยจะมีจังหวะของการเดินทางบางคนก็จะเปลี่ยนรถใหม่ซื้อรถใหม่